โอเค ฮัลโหล สวัสดีฮะ จริงๆวันนี้ผมจะมารีวิว server ในฐานะผู้เล่นใหม่ เนื่องจากว่าคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเนาะจะงงว่ามันต้องทำอะไรยังไง หลายๆคนก็จะมาติดตรงนี้ซะส่วนใหญ่เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตมารีวิว server ไปด้วยเลยละกันเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ปุ๊บ จะมาอยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งจะติดตรงนี้ใช่ไหมสำหรับของ Java ให้คลิกขวาของ Bedrock หรือของมือถือให้กดค้างที่ตัวละคร เราจะต้องเลือกเพศก่อนนะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งผมก็จะปุ๊บเป็นเพศชายปุ๊บอย่างนี้ แล้วมันก็จะกลับมาตรงที่ spawn นะครับผม นี่ประมาณนี้เนาะ ตอนแรกเราจะวับมาตรงนั้นนะ ตรงนี้ที่ท่านผู้ชมอยู่จะเรียกว่า spawn นะครับผม สามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ โดยการพิมพ์ทับ F P A W N แบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้แล้วเนาะ ให้หันมาด้านซ้ายจะมี free item ให้เรารับนะครับผม ผมแนะนำให้รับก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นไอเทมที่ให้เราเล่นได้ง่ายนี่กดคลิกตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้มาทั้งชุดเลยประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังสือที่รูปเป็นหนังสือที่เขียนว่าแจกของฟรีนะครับผม อันนี้ผมรับไปแล้วนะ อ่าขออภัยด้วย ตรงนี้จะเป็นสมุดออนไลน์ ตรงนี้จะเป็น Protect สิบคูณสิบ เอาไว้สร้างบ้านได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาใหม่แรกๆปุ๊บจะรับได้เลยเนาะ แต่นี่ผมรับไปแล้วตามที่ผมบอกนะฮะ อันนี้จะเป็นกุญแจสุ่มเนาะ เอามาสุ่มได้ที่กล่องตรงฝั่งนี้นะฮะ เดินเข้ามาตรงฝั่งนี้จะมีแยกซ้ายกับแยกขวาใช่ไหม ถ้าท่านผู้ชมเดินมาฝั่งซ้ายเนาะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมแลกไอเทม ซึ่งจะเป็นอ่า quest นั่นแหละที่เราเข้าใจง่ายๆนะครับผม ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นกล่องบริจาค ซึ่งจะมีคนเอาของมาบริจาคให้เราเรื่อยๆ ก็จะเป็นของที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้แล้วประมาณนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตไม่ลงลึกมากนะฮะ แล้วก็จะมาฝั่งขวาปุ๊บใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นอ่ากล่องสุ่ม ซึ่งต้องใช้กุญแจนะครับผม หลังจากนี้เดินมาฝั่งขวา ซึ่งตรงนี้จะมีแยกเนาะ ด้านซ้ายจะเป็นร้านค้านะครับผม เราสามารถเอาเงินในเกมมาซื้อได้เนาะ ส่วนวิธีการหาเงินเราก็เอาของมาขายได้ตามนี้เนาะ จะมีของที่รับซื้อในราคาที่แตกต่างกันไป ซึ่งวิธีนี้เราสามารถพิมพ์ทับ shop ได้เหมือนกันเนาะ ปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้เหมือนกันนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น global market ก็คือจะเป็นของขายที่ผู้เล่นเอามาขายให้กับผู้เล่นด้วยกันเอง ไม่ได้ขายให้ server เนาะ จะเป็นวางขายตรงนี้ ส่วนอีกอันนึงจะเป็น item store จะเป็นพวกไอเทมที่เราสามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกม โดยที่เราสามารถเช็คได้ตรง Emerald ตรงนี้ หรือจะพิมพ์ B A L หรือ Money ก็ได้เนาะ จะเป็นการเช็คจำนวนเงินเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาฝั่งขวาก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นอ่า Couple Zone ก็คือสำหรับคนที่มาด้วยกันเป็นคู่ มาเล่นด้วยกันกับแฟนนะครับผม สามารถมาทำพิธีตรงนี้เพื่อรับยศและรับไอเทมพิเศษได้เนาะ แล้วก็ปุ๊บสามแยกที่ตรงกลางเราเดินผ่านมา ด้านซ้ายตรงนี้จะมีป้ายบอกเรื่องรายละเอียดโลกต่างๆภายใน server ซึ่งทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะถัดถัดถัดกันเลย ซึ่งเขาเขียนระบุไว้นะว่าทุกทุกโลกจะตายของไม่ตก creeper ระเบิดบล็อกไม่หาย และไม่สามารถใช้ ที เอ็น ที หรือประเภทระเบิดได้ทุกกรณี ส่วนความยากจะอยู่ในระดับ normal แล้วก็นี่นะเขาเขียนไว้บอกอยู่ว่า ส่วน Nether และ The End ของทุกโลกตายของตก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาแล้ว เข้าไปใน Nether กับ The End ได้รบกวนเก็บของเตรียมตัวอะไรให้เรียบร้อยเนาะเพราะตายนะของจะตกนะฮะโลกปกติของจะไม่ตกนะโอเค เรามาตรงนี้นี่ก็จะเป็นนี่นะฮะ อันนี้เป็นโลกหาของส่วนที่เหลือเป็นโลกสร้างบ้านหมดเลยประมาณนี้ ซึ่งถามว่าวิธีการเข้าไปเราก็เดินเข้าไปเลยตรง beacon ตรงนี้ สมมุติผมจะเข้าไปหาของสร้างบ้านในโลกแอนโดรเมดาผมเดินไปตรงปุ๊บ มันก็จะ warp มาตรงนี้ได้เลยเนาะ พอเรา warp ออกมาปุ๊บ มันจะมีจุดให้ random teleport หรือเราจะเดินเอาก็ได้เนาะ แต่ผมแนะนำให้ teleport ปุ๊บ เพื่อเราจะได้หาพื้นที่สร้างบ้านได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ห่างไกลจากจุด spawner มากขึ้นเนาะ ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นจุดรวมโซน ถ้าเกิดเราเดินเลยมาจะเป็น minimal bar แล้วก็ร้านชานมอยู่ตรงนี้เนาะ minimal bar ก็จะเป็นอ่าร้านเป็นเชิงนั่งพูดคุยถ่ายรูปเล่นอะไรกันซะมากกว่าเนาะ เห็นไหมจะเป็นมุมถ่ายรูปอะไรสวยๆ เผื่อแบบใครอยากมาถ่ายรูปลง Facebook เอาไปอวดกันในกลุ่ม Community Minecraft นี่นะ เราสามารถมาเต้นตรงนี้ได้นะฮะ จิ้ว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  <laughs> พอออกมาตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นร้านชานมนะฮะ จะมีชานมต่างๆที่เรากินกันเป็นประจำอยู่แล้วแหละ โอเค ถ้าเกิดเราเดินเลยมาอีกสักหน่อยนึง ตรงนี้จะเป็นอ่าให้แลกเบ็ดตกปลาแล้วก็โซนนั่งเล่นตกปลาตรงนี้ ซึ่งสามารถคลิกขวาได้นะ แบบนี้สามารถคลิกขวาเพื่อนั่งได้นะ แบบนี้ โอเค ส่วนถ้าเกิดมีใครสงสัยในจุดไหนบ้าง สามารถพิมพ์ทับ how to ได้เลยเนาะ นี่จะมีบอกรายละเอียดทุกอย่างไว้นะฮะ โดยจะบอกตั้งแต่การตั้งชื่อฉายา การตั้งชื่อสี วิธีการใช้คำสั่ง protect ต่างๆ คำสั่งพื้นฐาน วิธีการ teleport เบื้องต้น ใช้คำสั่ง party สร้างกิลด์คำสั่งแชท เปิดปิดอนุญาต teleport เนาะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นจุดเด่นของ server นี้นะฮะ จะเป็นระบบ เอ็ม ไอ ปึ๊บ หน้าต่างจะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นอ่า โปรไฟล์ เป็น backpack เป็นกระเป๋าตัวละคร เป็น warp zone อันนี้จุด free item เป็น server shop เป็นการตั้งค่าของตัวละครแล้วก็เพิ่มเติม ซึ่งเพิ่มเติมตรงนี้เราสามารถซ่อมอุปกรณ์แล้วก็ทิ้งขยะ หรือปรับเปลี่ยนเวลาในโลกหาของหรือโลกสร้างบ้านได้เนาะ ซึ่งอ่ากระเป๋าตัวละครเราสามารถเอาของเข้าไปเก็บในนี้ได้เลยแบบนี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนจบของคลิปนี้นะฮะ ผมจะแปะ map ของ spawn นี้โดยคร่าวๆไว้เนาะว่าทางไหนไปอะไรยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็ IP ของ server และ Discord ของ server ผมทิ้งไว้ ผมทิ้งไว้ที่ description ด้านล่าง หรือสามารถป้อนได้ตามหน้าจอที่ขึ้นด้านบนนี้เลย ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดมีใครสงสัยเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ สามารถคอมเมนต์ลงมาไว้ข้างล่างได้ หรือจะ Discord เข้าไปสอบถามได้ในนั้นก็ได้เช่นกันนะครับผม โอเค บ๊ายบายฮะ ไว้เจอใน server เนาะ